สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Apple มีเมนูใหม่มาเสนอ รู้ไหมคะนี่อะไร <laughs> หน้านี้เป็นหน้าข้าวเม่าอีกแล้วค่ะ <laughs> และ Apple Order ได้มาอ่า หนึ่งกิโลนะคะ เขาจะมาในถุงสูญญากาศนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นหอมมากๆเลยค่ะ เหมือนเราคั่วใหม่ๆเลยค่ะ นี่คือเทคโนโลยีของคนที่เมืองไทยนะคะ เขาทำมาให้เรากินถึงที่อังกฤษค่ะเพื่อนๆ และ Apple ชอบกินเปล่าๆนะคะข้าวเม่าแล้วก็เราเอาออกจากถุงอย่างนี้แล้วก็ไป warm นิดหน่อยเขาก็จะอุ่นพอดีเลยค่ะ ก็เหมือนตอนที่เราคั่วใหม่ๆใช่ไหมคะ รสชาติของเขาไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หอมด้วยนะคะ นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของคนที่เมืองไทยทำมาให้คนที่นี่กินนะคะ และ Apple Order อ่าขนุนมาด้วยค่ะวันนี้ <laughs> อยากมาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นค่ะ ว่าอยู่เมืองนอกนะคะ ของที่ Apple ชอบนะคะ เขามาที่นี่เองโดยเราไม่ต้องกลับไปที่เมืองไทยแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะโควิดทำให้เรา คิดถึงบ้านแล้วก็อยากกลับไปใช่ไหมคะ แล้ว Apple พยายามหาว่าสิ่งต่างๆที่จะมาชดเชยเพื่อจะให้ได้หายคิดถึงบ้านไปบ้าง แล้ววันนี้เรามาแล้วสมใจขนุนแล้วก็ ข้าวเม่าค่ะเพื่อนๆดู ใครที่ชอบกินข้าวเม่าเหมือน Apple นะคะ ที่เมืองไทยก็มีแล้วนะคะ แล้วก็ออเดอร์ได้เลยนะคะ เห็นเขาขายตามเฟซตามอะไรโลละร้อยแปดสิบเองนะคะ แต่ที่นี่หนึ่งกิโลจะมีราคาเกือบสิบแปดปอนด์นะคะหนึ่งกิโลนะคะ สิบแปดปอนด์ก็เอาสี่สิบห้าคูณเข้าไปแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ แต่เรามีแล้ว เรามีที่นี่แล้วเราจะกินกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกของปีนี้นะคะ ที่ Apple Order มาแล้วก็ได้กินเขา เรามาชิมกันดีกว่า อื้อหือ นุ่มหอม เป็นข้าวเม่าแท้ๆค่ะ ไม่ปลอม Apple Order มาจาก Food Center นะคะ ก็ไปหาดูในออนไลน์ Food Center ของน้องอีฟ วันนี้กลัว Delivery ไม่เอามาให้ เอาลงทุนเอากล่องวางไว้หน้าแฟลตเลย <laughs> เขียนป้ายติดไว้ของ Number Six ใส่ในนั้นเลยไม่เต็มรับรองกล่องใหญ่นะ <laughs> เรามีปัญหานิดหน่อยกับ Delivery เพราะ Apple ไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เลย ตกลงว่าเอากล่องไปวางไว้ดีกว่า แล้วเวลาคนมาส่งเขาก็ทิ้งลงในกล่องให้เราเลยไม่มีปัญหานะคะ เราก็เลยได้กินสมใจวันนี้เพื่อนๆ ดู อืมอ่ะใครหิวคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆอ่ะ แอปเปิลก็จะเอามากินเล่นอย่างนี้แหละค่ะข้าวเม่าแต่บางคนก็จะใส่มะพร้าวใช่ไหมคะ อืม เขาอร่อยจริงๆค่ะ เอามาในสูญญากาศอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเทคโนโลยีนะคะสมัยนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเน่าจะเสียไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ เข้ามาในถุงสูญญากาศเลยแล้วก็เก็บได้เป็นเดือนเป็นปีประมาณนั้นนะคะ แล้วคนอยู่ที่นี่ก็ยังได้กินรสชาติคงเดิมใช่ไหมคะ โอ้ยหายคิดถึงบ้านไปเยอะเลย ข้าวเม่าของเรา <laughs> ที่เมืองไทยไม่รู้ใครได้กินหรือยัง แต่ที่อังกฤษเรามีแล้ว <laughs> กินเลย อร่อยค่ะ โควิดก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะทุกคน ทุกอย่างมากับออนไลน์ ทุกอย่างมากับ Delivery เราไม่ต้องไปไหน <laughs> นั่นหมายความว่าทำให้เราแบบ <laughs> ภาษาไทยเรียกเราไม่ขยัน ไม่ขยันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ รอกินอย่างเดียวอยู่ที่บ้านแล้วให้คนมาส่งใช่ไหมคะ <laughs> แต่ที่นี่จำเป็นมาส่งเพราะว่ามาไกลมากจากเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะเขาอร่อยมาก <laughs> นี่แหละค่ะ คนที่อยู่เมืองนอก ถึงฤดูกาลไหนเราก็จะคิดถึงแล้วก็นึกถึงว่า ช่วงนี้นะเราน่าจะได้ไปโน่นได้จะได้ไปนี่ แต่ปีนี้ลำบากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า สองปีแล้วเนาะแอปเปิลไม่ได้กลับเมืองไทยแล้วก็คิดถึงบ้านค่ะ ก็ที่จริงมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากค่ะที่บ้านก็คือหน้าฝนตอนนี้ก็มีเห็ดออกมีหน่อไม้ มีปลา มีกบ มีอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ และแอปเปิลจะไปช่วงหน้าเกี่ยวข้าวซะมากกว่าก็คือการได้ทำข้าวเม่าแล้วก็ทำข้าวหลามนั่นเองนะคะ เป็นการสนุกสนานสำหรับแอปเปิลนะคะ ถ้าได้ไปหน้านั้นก็คือ มีลุ้นค่ะ มีลุ้นว่าเออเดี๋ยวได้กินข้าวเม่าแล้วนะ เดี๋ยวมีคนเอาข้าวหลามมาให้แล้ว เดี๋ยวจะทำข้าวหลามกินกันประมาณนั้นนะคะ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติค่ะบ้านเรา ไม่อยากจะเชื่อเลย รสชาติเขาคงเดิมค่ะ แล้วก็นุ่ม เพื่อนๆที่ซื้อไปนะคะ วอร์มเขานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาอุ่นใช่ไหมคะ ภาษาไทยเรียกอุ่นเนาะ แล้วก็เขาจะนุ่มๆซอฟต์ๆเหมือนตอนเราคั่วแล้วก็ตำใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อร่อยมากค่ะ ชิมขนมหน่อยเนาะ เอามาให้โชว์ให้ดูแต่ไม่กินให้ดู <laughs> ดูค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างจัดวางเป็นระเบียบเห็นไหมคะ นี่คือความโชคดีของคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ ทุกอย่างเตรียมมาพร้อมที่จะกินนะคะ <laughs> คือข้อโชคดีของเรานะคะ เป็นขนุน เขาเรียกอะไร ขนุนกรอบๆค่ะ แอปเปิลจะชิมให้ดูอันหนึ่งนะคะ หวานพอดีค่ะ อืม ถ้าบ้านเราจะชอบหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมคะ แต่แอปเปิลชอบหวานพอดีค่ะ ถ้าหวานเจี๊ยบนี่เขาจะหวานเกินนะคะ คือแสบลิ้นใช่ไหมคะ ถ้าหวานเกิน แต่อันนี้หวานพอดีแล้วค่ะเพื่อนๆ ชิ้นหนึ่งของเขาก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ อร่อยเชียวค่ะ ดู ความอร่อย วันนี้ Apple happy มากเลย เพราะว่ามีทั้งขนุนมีทั้งข้าวเม่า คือของชอบของ Apple ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ถือว่าโชคดี of the year นะคะ <laughs> อืม อร่อย อร่อย กินข้าวเม่าต่อดีกว่า อร่อยมาก <laughs> ตอนเด็กๆเนาะ แม่ตำแล้วก็แบ่งให้ใช่ไหม คนละประมาณนี้ค่ะ แล้วเอาไปก็จะมีเสื้อใช่ไหมคะ ใส่ในเสื้อแล้วก็มัด เวลาจะกินก็แก้ออกมาแล้วก็ใส่ทีละหน่อยทีละหน่อยเด็กเนาะ คือเขาอร่อยมากค่ะข้าวเม่า เดี๋ยวนี้อายุห้าสิบสองแล้วข้าวเม่าก็ยังอร่อยอยู่นะคะ <laughs> คือรสชาติเราจำมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ คือ ถึงหน้าข้าวเม่ามานี่ก็จะจดใจจ่อว่าจะได้กิน เพราะว่าต้องตำใช่ไหมคะ สมัยก่อนโอ้โหลำบากนะคะกว่าจะได้กินข้าวเม่า ไปเกี่ยวมาแล้วก็มายีแล้วก็เอาเม็ดมันไปคั่วนะคะ เม็ดข้าวนะ คั่วเสร็จแล้วก็ต้องให้คั่วพอดีนะคะ ไม่ให้สุกเกินนะคะ ถ้าสุกเกินเขาจะแตกดังแปะแปะเลย กลายเป็นข้าวตอก แต่ต้องคั่วให้พอดีแล้วก็จะนิ่มๆนิดหน่อยแล้วก็ไปตำ แล้วต้องเอากากเขาออกนะคะ สมัยก่อนลำบากมากค่ะ ตำแล้วตำอีก เขาเรียกว่าฝัดใช่ไหมคะ เพื่อจะเอากากมันออก แล้วก็ใช้เวลานานค่ะ คือกว่าจะได้กินคือหายหายหิวอะ <laughs> ตอนเด็กๆก็จะไปช่วยตำนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ขอค่าจ้างของคนอื่นนะคะ <laughs> ได้เขาให้คนละกำมือก็ดีใจนะคะ คืออร่อยมากนั่นเอง นี่คือ <laughs> story ของข้าวเม่านะคะ ที่ Apple ชอบนะคะเพื่อนๆแล้ววันนี้สั่งมาก็ได้กินสมใจนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ใครที่อยู่เมืองไทยนะคะออเดอร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีแล้วค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันบางคนก็ใส่มะพร้าวขูด เพิ่มน้ำตาลไป บางคนก็เอาไปแบบ คนกับกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ Apple ชอบกินเปล่าๆอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีรสมีชาติของเขานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ Apple กินให้ดูนะคะ วันนี้ข้าวเม่าของเรานะคะ เพื่อนๆคนไหนหิวก็รีบๆไปหากินกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมวิดีโอของ Apple อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Apple ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันดูใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ